สบายดี
โอ้เฮ็ดหยังงั้นแล้วเราบอกเฮ็ดน่ะ
แล้วแล้ว
อ๋อ
ข้อยข้อยก็ยังมาบ่ทันข้อยอยากเบิ่งวิธีการเฮ็ดเฮ็ดน่ะ
ล่ะ
ไปเฮาไปบนโฮมก่อน เลาะมื้อนั้นเลาะบ่ทั่วเฮาพาดจุดหนึ่ง
กล้องไหนอ่ะ
กายลงไปทางต้นหมักตองค่ะ มันเป็นจะเป็นอีกหมู่บ้านหนึ่ง
วะ
แม่นแคมเซ
อ๋อมันต้องมันต้องใหญ่อะนะ
แม่นมันบนมันมีทางเป็นนั่นแคมเซเข้าไปทางนั้นแล้วมันมีอีกบ้านหนึ่งได้
บอก
แม่นได้
เข้าไปแล้วบอกเป็นเนี่ยใด
งามคัก
อืม
จับ
อืม
เออปอตัวนั้น
ต้นกระทัน
เดี๋ยวหน้าพาให้รอได้เด้อ
<laughs> โอเคโอเค
<laughs>
เดี๋ยวสิพา
กินข้าวแล้ว
ยังยัง
เบิ่งก่อนกินได้บ่เผ็ด
หิวอ่ะ
กินเลย
เดี๋ยวเที่ยงยัง
<laughs> เราสิกินมากระทัน
บ่
เนี่ย
ข่อยเบิ่งโทรศัพท์เราหลายๆพี่เอก
ฮะ
ข่อยเบิ่งโทรศัพท์เราแล้ว
เป็นอะไร
ความจำบ่ได้
รุ่นไหนวะ
รุ่นธรรมดาในความจำมีแต่ ชาวสามสิบอันนั้นหนึ่งมันบ่ได้
อืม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 
สามสิบสอง
มันได้แต่ดำบ่ฮอดนาทีอะนะ
โอเค
เป็นวิดีโอยาวเราบ่ได้
อืมอืม หนึ่งก่อนอาจจะมี
อันนั้นพี่เอก
ฮะ
เราบ่ได้มีขาตั้งกล้องอีสางนะสมมุติให้เราถ่ายนะก็บ่ได้อีกค่ะ
บ่มีวะ
หึ เขาเขาถ่ายแล้วเขาก็ค้านจับกันเลยเลย
ค่อยไม่ให้
<laughs>
เอาไม่ไม่คือเจ้าหันวะ
อืมแบบนั้นก็ได้จะมีบ่
มีมีหลายอันอยู่
เออโอเคจ้ะ เอาแบบของข้อยนี่แหละมันก็มันก็สูงคือจะเอาให้นี่แหละ
ตั้งได้ก็ได้
อืม แล้วก็ฝึกฝึกเปิดซ่องล่ะ
แล้วค่อยสิเริ่มฝึกให้เพิ่นก่อนค่อยฝึกไป
เฮ็ดอ่ะ
เปิดซอง
เพื่อเผื่อเจ้าสีดังก็ค่อยอีก
เอ๊ะว่าฮะดังน้ำเดียวนะมาน้ำเดียวเนาะ ดึงเดียวไปอะแหละ ดึงกันไปอะแหละ
เป็นทีม ไปเป็นทีมแน่นอน
เออไปต้องไปเป็นทีม
บ้า
อืม
ไว้น้องนี่จะดีใจแล้ววะพูดถึงถ้าได้นะ
อืม
ได้เงินหาเงินนะ
แม่แม่
อืม บ่เคยศึกษาเลยวะ
บ่ฮู้เราก็ยังบ่ฮู้
บ่จักซ้ำ
บ่จักซ้ำ เรียนเรียน ไอ ซี ที บ่จักซ้ำ
<laughs>
บ่ฮู้
เออ
บ่ฮู้ซ้ำเรียนก็
ผมฮู้ซ้ำ
เรียนก็เรียนช่วงโควิด
ว่า
แม่นมันบ่ได้เข้า
แบบเฮียนแหน่บ่เฮียนแหน่พักหั้นนะ
แม่นอีกอย่างก็พักสามเดือน
ไก่เมื่อไก่เมื่อจักโตจบนี่
เบิดนาเบิดนาสองคน
หมดหน้าสองทุ่ง <laughs>
เอาไก่แรกวะ
เอาหน้าเอา
หน้าสองทุ่งพี่เอก
ฮะ
หน้าสองถุง
แท้วะ
<laughs>
ธงหนึ่งอีแม่เราขายแคมทางเบิดธงหนึ่ง
ป้า
เจ้าต้องหาเจ้าต้องพังพังพี่เอก
อ่ะ
ต้องหาทางเอาซื้อหน้ากลับคืนมาให้ได้
หลายไปไหนล่ะ
โอ้หลายเติบเลย
หลายเติบอยู่
แสนสองแสนพุ่นละ
บอก แสนแสนแสนเงินไทยวะ
แม่นแล้ว
อืม เอาเรื่องเนาะ
เอาเรื่องเติบได้
จักจักเฮกตาร์นะ
ประมาณเฮกตาร์ปลาย
หลายเยอะ
เฮกตาร์ป่ายได้
แสดงว่ามันติดทางเนาะ
ที่ทางถนนใหญ่หั้นเด้ทางขึ้นนาไกล
ก็แคมทางเลย
อืม
เสียดายดิ
แคมทางเลย
เฮ็ดนาแซงก็ได้
บ่ได้
ได้บ่
บ่ได้
เออ ก็ยังใครแคม
เฮ็ดได้แต่บ้านวะ
เฮ็ดได้แต่บ้านกับเรือนกับร้านมันอยู่ในแคมทาง
แม่นแล้วล่ะ
ดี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 
ดี
เออวันนี้ในอนาคตนะ
เนาะ
เนี่ย
ดีแล้วจ้ะ
ไอ้สิงูเนาะ เออไอ้สิงูว่ะ เอ้ย
ของน้อง
แล้วลองฮอดใส่ละ
สิกลับแล้ว
สิกลับแล้ว
เนี่ย
ไปรอดแล้ววะ
ไปเลาะแล้วไปเลาะมาแล้ว
ยังสิมาอันเฮ็ดเฮ็ดเฟืองน้ำลาวเบิ่งก่อน
อืมอืมอืม
ไอ้สิพาเรา
เฮ็ด เฮ็ดเฟืองหรือเฮ็ดนางฟ้า
เออให้นางฟ้า
เห็ดนางฟ้า
<laughs> เอาเฟืองเฮ็ด
เห็ดนางฟ้า
เอาเฟืองเฮ็ด
เด้เฟืองเยอะแยะ หมดบ้านอ้ออ้า
เฟืองบักหลายๆ
ฮอดสิบโมงแล้วบะ
เนี่ยห่านเฟือง
ฮอดแล้วสิบโมงนี่คือเมื่อหมดละ
เมื่อแล้วชาวคู่เมื่อเลย
เอาขึ้นไป บ่ได้อาร์ตบ่นะ
บ่บ่ก็เห็ดแบบนี้เลย
บ่ได้อาร์ตเนาะ
เห็ดแบบนี้เลยแล้วก็โยนลงมาโยนลงมาแล้วก็เอาไปมัก
เอาได้เป็นก้อนแบบสี่เหลี่ยมก้อนใหญ่ๆบ่แม่นเนาะ
บ่บ่บ่ อันนั้นค่ะก็จะเห็ดอยู่ไทยแบบนั้นแต่ว่าอยู่นี่ค่ะเขาโยนขึ้นโยนขึ้นเลย เห็นแบบนี้
อ๋ออ๋ออ๋อ
เอออยู่ไทยนั่นเขาอัดอีหลีล่ะ
อ๋อ เออเนาะอยู่นี่มันพระเจ้าแบบเป็นสี่เหลี่ยมแล้วมัน
เนี่ย
ง่ายกว่า
นั่นเนี่ยเบิ่งกินมักกะทัน
แบบนี้แหละดี
มันจัดเก็บสบายอันนี้หั่นคนบ่
บ่
เนี่ย
แบบเฮ็ดฮ้านแล้วก็โยนขึ้นโยนขึ้นเลยมันบ่ยาก
อ่านี่ของไผ่เลย
บรรยากาศรอบๆท่านผู้ชม
เครื่องเจ้าอ่ะ
บ่ของเจ้าเครื่องหอยอยู่พุ่น ใกล้ๆกันอันนี้ค่ะถัดไปจักหน่อย
ว่ะอยู่หม้องใดวะนี่ชื่อบ่ได้แล้ว
โอ้ยหันเด้
ทางเข้ามาแหละมันงามๆบ่หนึ่งอ่ะ
จักหน่อย จักหน่อยสิพาไป
อยากไปอีกเนาะ
มาเลยแม่ สิพาไปสิพาไปเอาหอยอยู่
เออ
ท่าบ้านอะนะ
เออเออ สิอยู่แต่เช้าจนมืดเลยจนค่ำเลย
อยู่พี่เลยก็ได้อยู่พี่เลยก็ได้
เอออยู่บนมือเลยอยู่หันเลย
บอกพี่เอกค่อยว่านะ
ฮะ
เพียงค่อยถือเลขที่ร้อยล้านมาซื้อบ้านอันโบราณอยู่นี่ล่ะ เฮาก็ได้บรรยากาศเช้าแรงเช้าแรงสบายอุล่าที่ข้าง ตอนแรกบรรยากาศบ้านเขาน่าจะงามค่อยว่าตอนแรกตอนเช้า
อืม
มันมีหมดเนาะ
เขาปองงัวปองควายมาบ้านเขา
มีงัวมีควาย
เป็นไงหูฟังใช้ได้ปะ
ได้
ดีป่ะ
ดี ได้ได้ใส่ได้อยู่
ได้ป่ะ โอเค นึกว่าบ่ได้
<laughs> ได้
เสียงมันแน่เลย
ได้อยู่
เดี๋ยวซื้อไปให้น้องสาวให้ลูก
อ๋อ <laughs>
เดี๋ยวน้องสาวสิเครียด
ขอบใจขอบใจ <laughs>
อืมปั่นเขาเจ้าให้ครบได้
ขอบใจขอบใจขอบใจ
เอาให้เอาให้เอื้อนแล้วก็ให้น้องนำแหละ
แม่น
กำลังเขากำลังเป็นวัยรุ่น
สองคนป่ะ
อืม
มีสองคน
อยู่เป็นเพื่อนอ่ะ
มีสี่คน
บอกว่ากำลังน้องล่าเหรอปุ่นนั่นนะ
แม่น้องละ
อืม
การปีนขึ้นปีนภูภูได้สิพาไปปีนแล้วก็ลงมาชมวิวทันแฮ่งงาม
เครื่อง โอ้ยให้เอาอยากไปอยากไปแบบนั้นแหละ
บะ เดี๋ยวสิพา
แม่น
เอ้ยมากประโจนภัยแบบนั้น
ไปซะ เดี๋ยวสิพาไป
ไปถ้ำไปสี่เข้าถ้ำ
บ่แบบ
ไปสี่ไปหาเห็ดไปหาพึ่ง
ขอไปปีนภูแล้วก็เบิ่งธรรมชาติหาหน่อไม้มาเลย
โหจะสิเฮ็ด ทำไมบ่มี
แม่นว่ะ กระปูมีกระปูวะเนี่ยช่วงนี้
บ่มีนะ
ยามแล้งอะบ่มี
มีแต่ย้านซุมเจ้าไปบ่ฮอด
มันไกลวะ
มันไกลมันสามสี่หน่วยภูจะสิไปได้บ่
เจ้าต้องอันนั้นพี่เอเอ้ย
ฮะ
ถ้า กินข้าวยัง
เฮ้ยไอ้พิษเดี๋ยวไอ้ซี่ออกกำลังกายแล้วไอ้
ป้า
ซี่เศร้าตุ้ยเลย
ป้า
กินกิน
ลายเดือดตึก
ออก
ขี้คร้านหามคน ขี้คร้านหามคนมาเด้ภูเด้
กิ้งลงเลย
โอ้ปานั่นวะ เออ ไอ้เดี๋ยวซี่ออกกำลังกายอยู่
ไปเบิ่งอยู่สวนกล้วย คันโด
อืม
แล้วสิถ่าย
มีช่วงกล้วยวะ
สิถ่ายเอาวิวทาง ช่วงนี้แฮ่งงามเลยเอื้อยเพราะว่ามันเป็นช่วงนาแซงเขาเจ้าดำนามันสิเห็นเบิด
อยู่เทิงผาพุ่นบ่
แม่น
อืมอืมอืม
อยู่เทิงภู นู่น
ช่วงเกี่ยวข้าวคือสิคักเนาะ
แม่น
อ่ะแล้ว เฮ็ดได้เฮ็ดไอ้หน้าหน้าแซงวะ
บ่
มีแต่หน้าปี
มีแต่นาปี
บ่ได้เฮ็ด
มีแต่นาปี
อืม ถึงว่าเฮ็ดหน้าแซงแล้ว เพื่อสิได้ไปไปไปเกี่ยวข้าวนะให้เป็นฐานในการเกี่ยว
อืมเพิ่นอยากเกี่ยวข้าว
อ๋อ คันแบบนั้นค่ะมีอยู่แคมทางหั้นเขาเจ้าเฮ็ด แต่รู้จักเขาเจ้าอยู่ ข้อยรู้จักกับเขาเจ้าอยู่
ใช้เราไปเกี่ยวเนาะ
ตอนนั้นข้อย ข้อยไปดำนาแหละมีฝรั่งสามสี่คนเขาเจ้าลงมาถ่ายรูปนำ
ฮั่น
นะ
บะ
เริ่มแล้วเด้ออยู่ยากแล้ว
เขาเจ้าเป็นนักท่องเที่ยวอันนี้เขาเจ้ามาถ่ายรูปตอนช่วงดำนาแซง
อืม อืม
มาเมื่อกี้นี่ก็เจอคาราวานหนึ่ง
งามเดะ
คาราวานกำลังขึ้นไปหน้ากาย
อืม เพราะว่าเขาจะมาช่วงแลงๆประมาณสี่โมงห้าโมง มันวิวมันงามเดะเขาเจ้าถ่าย
อืมแม่นเส้นทางนี่งามเลยยอมรับ วิวงาม
ทางนั้น
อ่าอยากขี่รถจักรไป บ่อยากเอารถใหญ่ไป
ขี่รถจักรก็ได้
ขับรถจักร
ขี่รถจักรก็ได้
ขี่รถจักรแล้วมันได้วิว
มันซอกแซกได้ได้คักกว่าเนาะมันเข้าได้ดีกว่า
เอื้อยเราก็ยังขี่รถจักรมา
เออให้เราหารถจักรไว้ให้อยู่จักคันหนึ่งชื่อป้าไว้นั่นน่ะ
เออ
ไปแล้วทิ่มรถใหญ่ไว้แล้วไปขี่รถจักรเลาะ
<laughs>
ป้าไว้เฮือนลงพิษนะ
ได้ได้ มาเลยขับไป
ให้ฝึกขี่นะ
ข้อยฝึก <laughs> ข้อยขี่รถจักรบ่เป็น
โอ้ตาย แย่เนาะ
อืม
เออ
ต้องได้เรียนตั้งแต่สอนขับรถจักร
ได้ได้ได้เดี๋ยวค่อยเฮ็ดคลิปสอนขับรถ
หนักเติบ
แล้วยังมาเรียนสอนตัดต่อคลิป
อืมอืม เมียน ดีอ่ะ
เออ
มะข้าวมะข้าวธรรมดานี่วะ
แม่น มันก็มีสอง
น้ำหอมมีบ่
บุ
มะพร้าวมะพร้าว
น้ำหอมอยู่บ้านบ่มีที่เนาะ
น้ำหอมบ่มีมีแต่มะพร้าวธรรมดา
แต่มะพร้าว พร้าวพร้าวไผ่มะพร้าวน่ะมีอยู่
มะพร้าวไฟค่ะมีอยู่
เป็นยังไงมะพร้าวไฟ
มันก็เป็นหน่วย
เหลืองๆนะเด้แดงๆนั่นแหละ
หน่วยแดงๆกันวะ
แม่น ก็เอิ้นมะพร้าวไฟ
อ๋อ อ๋อหน่วยใหญ่ๆอะนะ
แม่น มันเป็นสีเหลือง สีเหลืองเหลือง
ต้นเตี้ยๆบ่มีเนาะต้นน้อยๆนะ
บ่มี
อืม
โอ้งามหลาย
ต้นน้อยๆบ่มี
วิวบ้านเขาเจ้างามงามงาม
จ้า
งามสุดๆเลย